ครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์เลยนะวันนี้เรามาดูเป็นพระเมืองกาญจน์นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญส่งวัดเขาเม็งนะเขาก็พอเล่นหากันแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ ดูง่ายนะครับอันนี้องค์นี้ดูง่ายนะ ค่าสนงครั้งหนึ่งนะครับความเก่าได้อายุถึงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลงกล้องซ่องกันนะครับพระแท้นะเพื่อนๆเรามาศึกษากันนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญส่งนะครับ นี่ครับ ประการแรกเนี่ย เราก็ดูดวงตาท่านนะครับให้ มีเม็ดลึกคมชัดอยู่ด้านในดวงตานะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูเส้นผมหลวงพ่อนะครับนะ ครับจะเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยนะครับ พระแท้เนี่ยเห็นไหม โอเคเลยนะครับ พระครูกาญจนปัญญา คมนะบุญส่งนะครับหลวงพ่อบุญส่งนะ เห็นไหมครับเส้นคอเห็นไหม จะขึ้นลึกคมชัดนะครับเห็นไหมครับ ลายกระหนกข้างๆนี่ก็จะเป็นสั่นดีนะเห็นไหม ค่าฝุ่นค่าอะไรเนี่ยเหมือนกันนะครับสำหรับพระแท้ ธรรมชาติถึงนะอายุ พระก็ ใช้มานะครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่ก็ บิดเบี้ยวแล้วนะครับไม่เป็นกลมๆแล้วเห็นไหมครับ ธรรมชาติเนี่ยเราสามารถพิจารณาได้หลายแบบนะ ทั้งธรรมชาติที่บนพื้นผิวเหรียญแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในเหรียญเช่นห่วงหูเหรียญอะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็สึกเล็กน้อยนะครับเริ่มสึกละ นะครับคำว่าเมืองเริ่มจะไปแล้วนะแต่ด้านบนเนี่ยก็ยังเด้งลึกคมชัดอยู่นะเห็นไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ เล่นหากันแล้วนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญส่งนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกรุ่นสองเนี่ยเล่นหานะครับ นี่ครับก็เป็นพระแท้นะครับแท้ นะหูเจาะปิ้นนะครับ โอเคเลยนะเพื่อนๆสีทองแดงมะขามเปียกนะ อย่างที่เขาชอบเรียกกันนะครับมะขามเปียกนะสีแบบนี้ โอเคครับ หูปิ้นดีจริงๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตตรงหูนะครับการเจาะ ปิ้นนะ ก็ยันก็เด้งหรือคมชัดนะครับเห็นไหม โอเคเพื่อนประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านหน้ากันอีกสักทีนึงก็ได้เพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับเส้นผมเนี่ยหลวงพ่อจะเป็นเส้นเส้นริ้วๆเลยนะเห็นไหม คมนะครับคม โดนตาเป็นเม็ดลึกกลมโตนะ โอเคเลยนะครับครับสนิมความเก่านะฮะ สนิมหงสนิมเขียวคราบฟงคราบฝุ่นนะครับ ค่อนข้างขึ้นลึกคมชัดนะเส้นผมหลวงพ่อโอเคก็พิจารณาคร่าวๆประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ดูง่ายนะครับดูง่ายตรงนี้ โอเคเลยแหละสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากเหรียญหลวงพ่อบุญส่งวัดเขาเมงไว้ด้วยนะเพื่อนๆหลวงพ่อท่านเก่งมากนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมนะใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ